เหรียญพรหมวิหารธรรมหลวงปู่ศรีฉันทสิริ วัดเขาถ้ำบุญนาค อำเภอตาคี จังหวัดนครสวรรค์ องค์นี้เป็นบล็อกธรรมดา เป็นเนื้อทองแดง ปีพ.ศ. 2518 เหรียญพรหมวิหารนี้ เลยเป็นเหรียญที่ เหรียญพรหมวิหารนี้เลยเป็นเหรียญที่สร้างก่อนหลวงปู่ศรีมรณภาพไม่กี่เดือน และนับเป็นเหรียญที่หลวงปู่ศรีเสกนานถึง 3 เดือน อันถือว่าเสกนานเป็นประวัติศาสตร์ ในขณะที่รุ่นอื่น บางรุ่นท่านเอามือซาวๆคนๆเหรียญ 2-3 ทีก็เสร็จแล้ว จัดเป็นเหรียญที่ดีที่สุดและบริสุทธิ์ที่สุดของหลวงปู่ศรี ที่เกิดจากเจตนาของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเองด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่ทรงคุณค่าที่สุดครับ ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญกลม ด้านหน้าก็จะปรากฏรูปหลวงปู่ศรีหันข้างแบบครึ่งองค์ ก็จะตอกโค้ดกำกับบริเวณนี้นะครับเนี่ยครับตรงคอหลวงปู่นี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับสวยๆเดิมๆด้านหลังก็จะเป็นยันใบพัดนะครับ มะอะอุนะครับ ด้านบนก็ปรากฏว่าเหรียญพรหมวิหารธรรม วัดเขาถ้ำบุญนาค จังหวัดนครสวรรค์ 2518 นี่ครับ สวยๆเดิมๆไม่ผ่านการใช้การบูชา ถือว่าเป็นเหรียญอีกหนึ่งรุ่นที่มากด้วยประสบการณ์ แล้วที่สำคัญราคาก็ยังถือว่าจับต้องได้ครับ องค์นี้สวยๆเดิมๆนะครับ ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 3,300 บาทเท่านั้นนะครับ นี่ครับ สนใจทักด่วนครับ